เด็กเลี้ยงควาย ทุกๆเช้า เด็กชายน้อยชื่อเคนจะตื่นแต่ไก่โห่เพื่อไปปลุกเจ้าทุย ควายคู่ใจของเขา เคนจะจูงเจ้าทุยไปกินหญ้าที่ทุ่งนากว้างใหญ่ ที่นั่นมีเพื่อนๆของเขารออยู่แล้ว พวกเขาจะเล่นกันอย่างสนุกสนาน ทั้งวิ่งไล่จับซ่อนแอบและเล่นน้ำในคลอง เคนชอบปีนขึ้นไปบนหลังเจ้าทุย แล้วให้เจ้าทุยพาเดินชมวิวทิวทัศน์รอบๆทุ่งนา บางครั้งเคนก็จะเป่าขลุ่ยให้เจ้าทุยฟัง เสียงขลุ่ยของเขาไพเราะจนทำให้เจ้าทุยเคลิบเคลิ้ม เมื่อถึงเวลาเย็น เคนจะจูงเจ้าทุยกลับบ้าน ระหว่างทางพวกเขาจะแวะเก็บดอกไม้ไปฝากแม่ แม่ของเคนจะทำอาหารอร่อยๆรอพวกเขาอยู่เสมอ เคนและเจ้าทุยจะกินข้าวด้วยกันอย่างเอร็ดอร่อย ก่อนนอน เคนจะเล่านิทานให้เจ้าทุยฟัง เจ้าทุยจะตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อ เคนรักเจ้าทุยมาก พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกันและกัน และในทุกๆวัน เคนและเจ้าทุยก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุ่งนากว้างใหญ่แห่งนี้ วันหนึ่งขณะที่เคนและเจ้าทุยกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานในทุ่งนา ท้องฟ้าที่เคยสดใสก็เริ่มมืดครึ้มลง เมฆสีเทาก้อนใหญ่ลอยเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ ไม่นานนักลมก็เริ่มพัดแรงขึ้นตามมาด้วยสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก เคนรีบพาเจ้าทุยวิ่งไปหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ ทันใดนั้นท่ามกลางเสียงฝนและลมพายุเคนก็ได้ยินเสียงร้องเล็กๆแหลมๆดังมาจากพงหญ้าใกล้ๆ นั่นเสียงอะไรน่ะ เจ้าทุย เขาถามเพื่อนรัก เคนค่อยๆเดินฝ่าสายฝนเข้าไปดู แล้วเขาก็พบลูกนกตัวน้อยที่ตกจากรัง ขนของมันเปียกปอน และกำลังสั่นเทาด้วยความหนาวและความกลัว น่าสงสารจังเลย เคนอุ้มลูกนกขึ้นมาอย่างแผ่วเบา เขาใช้มือทั้งสองข้างโอบอุ้มมันไว้เพื่อให้ความอบอุ่น แล้วพูดกับเจ้าทุยว่าเราต้องช่วยมันนะ เมื่อฝนเริ่มซาลงเคนก็ค่อยๆประคองลูกนกน้อยไว้ในอ้อมแขน แล้วให้เจ้าทุยพาเดินกลับบ้านอย่างระมัดระวัง ที่บ้านเคนทำรังเล็กๆให้ลูกนกจากเศษฟางนุ่มๆ แล้วตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าจิ๊บ เขาป้อนน้ำและหาหนอนตัวเล็กๆให้มันกินอย่างเอาใจใส่ เจ้าจิ๊บแข็งแรงขึ้นทุกวัน มันเริ่มบินเตาะแตะและกระโดดตามเคนและเจ้าทุยไปทุกที่ กลายเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัว จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อแม่ของเจ้าจิ๊บก็บินมาตามหา เคนรู้ว่าถึงเวลาที่ต้องส่งเพื่อนตัวน้อยกลับคืนสู่ครอบครัวที่แท้จริงของมันแล้ว เคนและเจ้าทุยโบกมือลาเจ้าจิ๊บจนลับสายตา แม้จะแอบเศร้าเล็กน้อย แต่พวกเขาก็มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนใหม่ และมิตรภาพของพวกเขาก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นกว่าเดิม เช้าวันหนึ่งเคนตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสเหมือนทุกวัน แต่บ้านกลับเงียบผิดปกติ เขาเดินไปหาแม่ที่ห้องนอน และพบว่าแม่นอนซมอยู่บนเตียง หน้าตาซีดเซียว แม่ไม่สบายเหรอลูก แม่พูดด้วยเสียงแผ่วเบา พ่อเดินเข้ามาในห้องด้วยสีหน้ากังวล แม่ต้องไปหาหมอในเมืองนะเคน แต่เรายังไม่มีเงินพอเลย พ่อพูดพลางถอนหายใจเคนได้ยินแล้ว ใจหายวาบเขารู้ว่าครอบครัวของเขาลำบาก ในคืนนั้น เคนแอบได้ยินพ่อกับแม่คุยกัน เรื่องที่จะต้องขายเจ้าทุย เพื่อนรักเพียงตัวเดียวของเขา เพื่อนำเงินไปรักษาแม่หัวใจของเคนแทบสลาย เขาวิ่งออกจากบ้านไปหาเจ้าทุยที่คอก ฉันต้องทำยังไงดี เจ้าทุย เคนกระซิบ แม่ต้องหายป่วย แต่ฉันก็ไม่อยากจากเธอนะ เขาใช้เวลาทั้งคืน พูดคุยและลูบหัวเพื่อนรักของเขาเบาๆเหมือนเป็นการบอกลา วันรุ่งขึ้นมีคุณลุงใจดีคนหนึ่ง เดินทางมาที่บ้านของเคน พ่อเดินออกมาต้อนรับ และพูดคุยเรื่องการซื้อขายเจ้าทุย คุณลุงมองมาที่เคนด้วยสายตาที่เข้าใจ เคนเดินจูงเจ้าทุยออกมาด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เขามองหน้าคุณลุง แล้วพูดว่าฝากดูแลเพื่อนของผมด้วยนะครับ เขาชอบกินหญ้าอ่อนๆ น้ำตาของเคนไหลออกมาอย่างห้ามไม่ได้ เคนกอดเจ้าทุยเป็นครั้งสุดท้าย ลาก่อนนะ เพื่อนรัก เขาพูดเสียงสั่นเครือ แล้วมองดูคุณลุงจูงเจ้าทุยเดินจากไปจนลับสายตา พ่อใช้เงินที่ได้จากการขายเจ้าทุยพาแม่ไปหาหมอในเมือง แม่ได้รับยาและการดูแลอย่างดี ไม่นาน อาการป่วยของแม่ก็ค่อยๆดีขึ้น หลายวันผ่านไปแม่ของเคนกลับมาแข็งแรง และมีรอยยิ้มอีกครั้ง เธอกอดเคนแน่น แล้วพูดว่า ขอบใจนะลูก ที่ลูกเสียสละเพื่อนรักเพื่อแม่ เคนยิ้มทั้งน้ำตา เขารู้ว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เย็นวันหนึ่ง ขณะที่เคนกำลังนั่งซึมอยู่ที่หน้าบ้าน เขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นคุณลุง ใจดีจูง เจ้าทุยเดินกลับมา ลุงเห็นว่าแม่ของหนูหายดีแล้ว และลุงก็มีควายหลายตัวเลย พาเจ้าทุยมาอยู่เป็นเพื่อนหนูเหมือนเดิมนะ เคนดีใจจนพูดไม่ออก เขาคิง เข้าไปกอดเจ้าทุยแน่นมิตรภาพของพวกเขากลับมาอีกครั้งและแข็งแกร่งกว่าเดิม เคนกอดคอเจ้าทุยแน่นกว่าครั้งไหน ไหนพ่อกับแม่ยืนยิ้มอยู่ข้างๆพร้อมกับคุณลุงใจดี ขอบคุณนะครับ คุณลุงที่พาเจ้าทุยกลับมา เคนพูดด้วยความดีใจ แล้วช่วงที่เจ้าทุยไม่อยู่ เขาไปทำอะไรมาบ้างเหรอครับ คุณลุงยิ้ม และลูบหัวเคนเบาๆ มาสิ ลุงจะเล่าให้ฟัง คุณลุงนั่งลงบนแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน หลังจากที่ลุงพาเจ้าทุยไปจากที่นี่ ลุงก็พามันไปที่ฟาร์มของลุง ซึ่งอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ที่นั่น เจ้าทุยได้เจอกับใบบัวหลานสาวของลุงเอง คุณลุงเล่าต่อ ตอนแรกเจ้าทุยดูเศร้าซึมมาก ไม่ยอมกินอะไรเลย ลุงเลยบอกให้ใบบัวช่วยดูแลเป็นพิเศษ ใบบัวพยายามผูกมิตรกับเจ้าทุย เธอเอาหญ้าอ่อนๆที่เคนเคยบอกว่าเจ้าทุยชอบไปให้ และนั่งพูดคุยกับมันทุกวัน ไม่ต้องกลัวนะเจ้าทุย เดี๋ยวก็ได้กลับไปหาเพื่อนของเธอแล้ว อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ใบบัวกำลังเก็บดอกไม้อยู่ริมรั้ว ก็มีสุนัขจรจัดตัวหนึ่งวิ่งเห่าเข้ามาหาเธอด้วยท่าทางที่ไม่เป็นมิตร ใบบัวตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ทันใดนั้นเอง เจ้าทุยที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบวิ่งเอาตัวเข้ามาขวาง ระหว่างใบบัวกับสุนัขตัวนั้น มันกระทืบเท้าและส่งเสียงขู่จนสุนัขจรจัดตกใจวิ่งหนีไป หลังจากวันนั้น เจ้าทุยกับใบบัวก็กลายเป็นเพื่อนกัน ใบบัวมักจะมานั่งอ่านหนังสือให้เจ้าทุยฟังใต้ต้นไม้ใหญ่ เจ้าทุยเองก็ดูมีความสุขมากขึ้น แต่สายตาของมันก็ยังคงมองไปยังเส้นทางที่จากมาเสมอ พอได้ข่าวว่าแม่ของหนูหายดีแล้ว ลุงก็รู้ทันทีว่าถึงเวลาที่เพื่อนรักต้องกลับไปเจอกัน คุณลุงพูด ใบบัวเข้าใจดีแม้จะเสียดาย แต่เธอก็ดีใจที่เจ้าทุยจะได้กลับบ้าน เคนฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความประทับใจ เขารู้สึกขอบคุณที่คุณลุงและใบบัวดูแลเพื่อนของเขาเป็นอย่างดี ขอบคุณมากนะครับ คุณลุงฝากขอบคุณพี่ใบบัวด้วยนะครับ คืนนั้น เคนนอนกอดเจ้าทุยที่ข้างกองฟาง เขาเล่านิทานให้มันฟังเหมือนที่เคยทำ และกระซิบข้าง หูเบาหูเบาว่า นายคือควายที่กล้าหาญที่สุดในโลกเลยนะ เพื่อนรัก มิตรภาพของทั้งสองกลับมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม เช้าวันหนึ่งลุงบุญเพื่อนบ้านของพ่อเดินหน้าเครียดมาที่บ้าน เจ้าทองคำควายของฉันป่วยเสียแล้ว แต่ฉันต้องรีบไถนาให้ทันฝน ลุงบุญถอนหายใจ พอจะให้พ่อหนุ่มกับเจ้าทุยไปช่วยรับจ้างไถนาให้ลุงหน่อยได้ไหม พ่อยิ้มและพยักหน้า ได้สิลุงบุญ เดี๋ยวฉันกับเคนจะพาเจ้าทุยไปช่วยเอง พ่อหันมาหาเคนแล้วพูดว่า วันนี้เรามีงานสำคัญต้องทำกันนะเคน ลูกต้องไปเตรียมเจ้าทุยให้พร้อม เคนรับคำสั่งอย่างแข็งขัน เขารีบไปเกี่ยวหญ้าสดกำใหญ่ และเตรียมน้ำสะอาดให้เจ้าทุย กินให้อิ่มนะ เพื่อนยาก วันนี้เราต้องใช้แรงเยอะหน่อยนะ เคนลูบหัวเจ้าทุยเบาๆ พ่อบรรจงวางคันไถบนหลังของเจ้าทุย เคนเดินเคียงข้าง ถือกระบอกน้ำไม้ไผ่ทั้งสามคน มุ่งหน้าไปยังทุ่งนาของลุงบุญ แสงแดดยามเช้าส่องกระทบเป็นประกายบนหยดน้ำค้างตามใบข้าว เมื่อถึงที่หมายพ่อเริ่มบังคับเจ้าทุยให้ลากคันไถไปข้างหน้าอย่างชำนาญ ดินที่แข็งค่อยแข็ง ค่อยถูกพลิกขึ้นมาเป็นร่องสวยงาม เจ้าทุยเดินอย่างมั่นคง ส่งเสียงร้องเป็นครั้งคราว เหมือนเป็นสัญญาณว่าพร้อมทำงาน ดวงอาทิตย์ลอยสูงขึ้น อากาศเริ่มร้อนพ่อและเจ้าทุยหยุดพักใต้ร่มไม้ใหญ่ เคนรีบวิ่งเอาน้ำไปให้พ่อดื่ม แล้วใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเหงื่อ และระบายความร้อนให้เจ้าทุยอย่างห่วงใย ทันใดนั้น คันไถก็สะดุดเข้ากับตอไม้ขนาดใหญ่ที่ฝังอยู่ในดินอย่างจัง เจ้าทุยพยายามออกแรงดึง แต่ก็ไม่ขยับ พ่อพยายามขยับคันไถ แต่ก็ไร้ผลทั้งสองติดแหงกันอยู่กับที่ เคนเห็นดังนั้นจึงวิ่งเข้าไปหาเพื่อนรัก เขากอดคอเจ้าทุยแล้ว กระซิบที่ข้างหู สู้ๆนะ เจ้าทุยนาย ทำได้อยู่แล้ว นายเป็นควายที่แข็งแรงที่สุด เคนพูดให้กำลังใจพร้อมกับลูบคอเบาๆ เหมือนได้รับพลังใจเจ้าทุยรวบรวมกำลังอีกครั้ง พ่อส่งเสียงให้สัญญาณพร้อมกับดันคันไถสุดแรง ในที่สุด กรอบ ตอไม้ก็หลุดออกจากดินทั้งสามคนผ่านอุปสรรคไปได้สำเร็จ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินทุ่งนาก็ถูกไถจนเสร็จเรียบร้อย พ่อยื่นมือไปลูบหัวเคน วันนี้ลูกเป็นผู้ช่วยที่ดีมากเลยนะ เคนยิ้มกว้าง เขารู้สึกภูมิใจที่ได้ทำงานร่วมกับพ่อและเพื่อนรักของเขา เช้าวันรุ่งขึ้นลุงบุญเดินยิ้มแฉ่งมาที่บ้านแต่เช้า ขอบใจมากนะ พ่อหนุ่มทั้งสองคนช่วยลุงได้เยอะเลย ลุงบุญยื่นถุงผ้าใบเล็กให้พ่อ นี่สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆสำหรับค่าจ้าง หลังจากลุงบุญกลับไปพ่อนั่งลงนับเงินในถุงผ้า แล้วมองหน้าเคนอย่างจริงจัง เคนเอ๋ยลุงบุญเขาก็ลำบากเจ้าทองคำก็ป่วยการที่เราไปช่วยเขา เพราะเราเป็นเพื่อนบ้านกัน ไม่ควรรับเงินเขาหรอกนะ เคนพยักหน้าเห็นด้วย งั้นเราเอาเงินไปคืนลุงบุญกันเถอะครับ พ่อ เคนพูดอย่างหนักแน่น เขารู้สึกว่าสิ่งที่พ่อพูดนั้นถูกต้องที่สุด พ่อกับเคนจึงตัดสินใจนำเงินไปคืน ทั้งสองเดินจูง เจ้าทุยกลับไปที่บ้านของลุงบุญอีกครั้ง ระหว่างทางพ่อสอนเคนว่าความมีน้ำใจสำคัญกว่าเงินทองนะลูก เมื่อไปถึงพวกเขาเห็นลุงบุญกำลังนำผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้เจ้าทองคำที่นอนป่วยอยู่ ด้วยความเป็นห่วง ลุงบุญดูเศร้าใจมาก เคนเห็นแล้วรู้สึกสงสารจับใจเขาเดินเข้าไปหาเจ้าทองคำแล้วลูบหัวมันเบาๆ หายไวๆนะเจ้าทองคำ เดี๋ยวก็ได้ลุกขึ้นมาวิ่งเล่นแล้ว เขากระซิบปลอบโยน พ่อเดินเข้าไปหาลุงบุญ แล้วยื่นถุงเงินคืนให้ เก็บเงินนี่ไว้เถอะ ลุงเอาไว้เป็นค่ารักษามันดีกว่า เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน ลุงบุญน้ำตาคลอเบ้าด้วยความตื้นตันใจ ขอบใจจริงๆ พ่อหนุ่ม ลุงบุญจับมือพ่อของเคนไว้แน่น น้ำใจของพวกเธอมีค่ามากกว่าเงินถุงนี้เสียอีก ลุงบุญไม่ยอมให้ทั้งสองกลับบ้านมือเปล่า เขาเดินไปที่สวนหลังบ้าน แล้วอุ้มขนุนลูกใหญ่มาให้ ลุงไม่มีอะไรจะตอบแทนเอานี่ไปกินกันนะ ถือว่าเป็นน้ำใจจากลุง ระหว่างทางกลับบ้านเคนช่วยพ่อถือขนุนอย่างเต็มใจ เขารู้สึกอิ่มเอมในหัวใจมากกว่าตอนที่เห็นเงินเสียอีก วันนี้เคนได้เรียนรู้แล้วว่า การให้และการมีน้ำใจนั้นทำให้มีความสุขได้อย่างแท้จริง